โอ้โฮ
ในช่วงที่เราไม่ได้เอ่อถอดออกมาเนี่ยค่ะอสุจิเนี่ยมันจะเล็ดลอดเข้าไปได้บ้างหรือเปล่าขอบคุณครับค่ะเขาเชื่อว่าเขายังไม่ได้ล้าง
ไหมคะยังไม่ได้หลั่งจะมี อ่ะ มันจะมีอสุจิลดลอดไปไหม ต้องบอกว่ามีนะ การคุมกำเนิดโดยที่เขาบอกว่าหลังนอกนะคะ ไม่ได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ามีโอกาสที่จะท้องได้ เพราะว่าขณะที่เรามีการสอดใส่ค่ะ ถึงแม้ว่าผู้ชายจะยังไม่เสร็จนะคะ มันจะมีน้ำหล่อลื่นนะ บางอย่างนะคะ
ค่ะ
ที่มันออกมานะคะ ออกมาเล็กๆน้อยๆแหละ จะไม่ได้ออกมาปริมาณเยอะเหมือนเวลาที่เราเสร็จนะคะ แต่ในการที่เรามีน้ำหล่อลื่นพวกนี้ออกมาค่ะ มันจะมีตัวอสุจินะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ปนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะท้องได้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราหลังนอกค่ะ
อืม
ไม่ได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครที่จะคุมกำเนิดด้วยวิธีนี้นะคะ หมอบอกเลยว่าเสี่ยง เสี่ยงที่จะท้องได้นะคะ ค่ะ
ค่ะยังไงก็อย่าเสี่ยงก็แล้วกันเพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าอสุจิมันจะเล็ดลอดออกมาได้ตอนไหนนะคะ
รักคืออะไร